สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับคลิปความรู้คู่ศุลกากรกันอีกครั้งแล้วนะคะ เมื่อครั้งที่แล้วเราพูดถึงเรื่องเขตปลอดอากรค่ะสำหรับครั้งนี้เราจะมาพูดถึงเรื่องหัวข้อคลังสินค้าทัณฑ์บนค่ะ
สิทธิประโยชน์ทางภาษีอากร ตอนคลังสินค้าทัณฑ์บน คลังสินค้าทัณฑ์บนคืออะไร คลังสินค้าทัณฑ์บน เป็นพื้นที่ที่ได้รับอนุญาตให้จัดตั้งเป็นคลังสินค้าทัณฑ์บนตามกฎหมายว่าด้วยศุลกากร เพื่อใช้สำหรับเก็บของ ใช้แสดงและขายของที่เก็บในคลังสินค้าทัณฑ์บน หรือใช้เป็นสถานที่ผลิต ผสม ประกอบ บรรจุ หรือดำเนินการด้วยวิธีอื่นใดกับของที่เก็บในคลังสินค้าทัณฑ์บน คลังสินค้าทัณฑ์บนสำหรับเก็บของในคลังจะแบ่งออกเป็น หนึ่ง คลังสินค้าทัณฑ์บนทั่วไป สอง คลังสินค้าทัณฑ์บนสำหรับเก็บก๊าซปิโตรเลียมเหลว และ สาม คลังสินค้าทัณฑ์บนสำหรับอู่ซ่อมหรือสร้างเรือ คลังสินค้าทัณฑ์บนสำหรับแสดงและขายของที่เก็บในคลังจะแบ่งเป็น หนึ่ง คลังสินค้าทัณฑ์บนสำหรับจัดแสดงหรือนิทรรศการ สอง คลังสินค้าทัณฑ์บนประเภทร้านค้าปลอดอากร และ สาม คลังสินค้าทัณฑ์บนเพื่อกิจการจำหน่ายสินค้าปลอดอากรบนเที่ยวบิน คลังสินค้าทัณฑ์บนสำหรับผลิต ผสม ประกอบบรรจุ หรือดำเนินการอื่นใดกับของที่เก็บในคลังจะแบ่งออกเป็น หนึ่ง คลังสินค้าทัณฑ์บนประเภทโรงผลิตสินค้า และ สอง คลังเสบียงทัณฑ์บน ซึ่งผู้ที่นำของเข้าหรือส่งของออกจากคลังสินค้าทัณฑ์บนทุกประเภทที่ได้กล่าวมาจะได้รับสิทธิประโยชน์ดังนี้ ได้รับยกเว้นอากรขาเข้าและขาออกสำหรับของที่ปล่อยออกไปจากคลังเพื่อส่งออกนอกราชอาณาจักรทั้งในสภาพเดิมที่นำเข้ามาหรือในสภาพอื่น และถือว่าเป็นการส่งออกนอกราชอาณาจักรในกรณีที่ได้โอนหรือจำหน่ายของได้แก่ คลังสินค้าทัณฑ์บนอื่น เขตปลอดอากรหรือเขตประกอบการเสรี ผู้นำของเข้าตามมาตรา ยี่สิบเก้า ผู้มีสิทธิ์ได้รับยกเว้นอากรตามกฎหมายว่าด้วยพิกัดอัตราศุลกากร ผู้ได้รับการส่งเสริมการลงทุนหรือ บี โอ ไอ ผู้ประกอบการสามารถยื่นขอใบอนุญาตจัดตั้งคลังสินค้าทัณฑ์บนได้ โดยมีขั้นตอนดังนี้ ผู้ขอจัดตั้งต้องอยู่ในเกณฑ์ หนึ่ง ต้องเป็นรัฐวิสาหกิจหรือส่วนราชการหรือบริษัทหรือห้างหุ้นส่วนนิติบุคคล สอง มีฐานะทางการเงินมั่นคง สาม ไม่มีประวัติการกระทำความผิดอย่างร้ายแรงตามกฎหมายศุลกากรหรือกฎหมายอื่นที่เกี่ยวข้อง สี่ มีกรรมสิทธิ์และสิทธิครอบครองพื้นที่ที่ขอจัดตั้งโดยชอบด้วยกฎหมาย ห้า ไม่เป็นผู้อยู่ระหว่างถูกพักใช้หรือถูกเพิกถอนใบอนุญาต หก สถานที่ที่จัดตั้งคลังสินค้าทัณฑ์บนจะต้องอยู่ในบริเวณที่เหมาะสม ซึ่งพนักงานศุลกากรสามารถควบคุมได้สะดวกและรัดกุม จากนั้นทำการยื่นเอกสารขอจัดตั้ง เมื่อตรวจสอบรายละเอียดในคำขอ เอกสารและหลักฐานครบถ้วนและถูกต้องแล้ว ให้พิจารณาหลักเกณฑ์และเงื่อนไขตามที่กำหนด ตรวจสอบสถานที่ แล้วจึงสรุปข้อเท็จจริงเสนออธิบดีเพื่อพิจารณาอนุญาต เมื่อผ่านการอนุญาตแล้ว ให้มีหนังสือแจ้งคำสั่งอนุญาตไปยังผู้ขอรับใบอนุญาตเพื่อให้ดำเนินการ หนึ่ง ชำระค่าธรรมเนียมใบอนุญาตฉบับละ หนึ่งหมื่น บาท สอง ดำเนินการตามเงื่อนไขของการเปิดดำเนินการคลังสินค้าทัณฑ์บน เมื่อได้รับแจ้งว่าผู้ได้รับใบอนุญาตได้ดำเนินการตามเงื่อนไข ให้ไปตรวจสอบความพร้อมของสถานที่ เมื่อเห็นว่าครบถ้วนถูกต้องตามเงื่อนไข ให้จัดทำสัญญาประกันและทัณฑ์บน และวางหนังสือค้ำประกันของธนาคาร และชำระค่าธรรมเนียมรายปีตามประเภทของคลังสินค้าทัณฑ์บน การนำของเข้าการเก็บของและการนำของออกจากคลังสินค้าทัณฑ์บน การนำของเข้าในแต่ละกรณีจะใช้เอกสารต่างกันไป เช่น กรณีนำเข้าจากต่างประเทศมาเก็บในคลังจะใช้ใบขนศูนย์ กรณีรับโอนหรือจำหน่ายจากสิทธิประโยชน์อื่นจะใช้ใบขน A และกรณีรับโอนจากเขตปลอดอากรหรือเขตประกอบการเสรีจะใช้ใบขน C ระยะเวลาการเก็บของในคลังสินค้าทัณฑ์บนจะสามารถเก็บของไว้ได้ สอง ปี นับจากวันนำเข้า และขยายเวลาได้อีก หนึ่ง ปี เมื่อครบกำหนดระยะเวลาแล้วก็ต้องส่งออกไปนอกราชอาณาจักร หรือชำระค่าภาษีอากร เว้นแต่คลังสินค้าทัณฑ์บนสำหรับอู่ซ่อมเรือหรือสร้างเรือ คลังสินค้าทัณฑ์บนสำหรับจัดแสดงหรือนิทรรศการ คลังสินค้าทัณฑ์บนสำหรับเก็บก๊าซปิโตรเลียมเหลว ส่วนในขั้นตอนการนำของออกจากคลังสินค้าทัณฑ์บนในแต่ละกรณีจะใช้เอกสารต่างกันไป เช่น กรณีนำออกเพื่อส่งออกไปต่างประเทศจะใช้ใบขน หนึ่ง กรณีโอนหรือจำหน่ายให้สิทธิประโยชน์อื่นจะใช้ใบขน D กรณีโอนไปเขตปลอดอากรหรือเขตประกอบการเสรีจะใช้ใบขน D และกรณีนำออกเพื่อจำหน่ายในประเทศ หรือกรณีการเสื่อมสภาพแตกหักเสียหายจะใช้ใบขน P การนำของเข้าการเก็บของและนำของออกจากคลังสินค้าทัณฑ์บน ทั้งสามขั้นตอนนี้จะถูกควบคุมตรวจสอบโดยหน่วยงานศุลกากรกำกับคลังสินค้าทัณฑ์บน และส่วนตรวจสอบคลังสินค้าทัณฑ์บน สำนักสิทธิประโยชน์ทางภาษีอากร หากฝ่าฝืนกฎระเบียบข้อปฏิบัติต่างๆ จะมีบทลงโทษตามกฎหมาย ในกรณีที่ผู้ประกอบการต้องการเลิกดำเนินการคลังสินค้าทัณฑ์บน สามารถทำได้โดยดำเนินการสองขั้นตอนดังนี้ ขั้นตอนที่หนึ่ง ก่อนวันที่จะเลิกดำเนินการ สามสิบ วัน ต้องแจ้งเลิกดำเนินการล่วงหน้าไม่น้อยกว่า หนึ่ง วัน ขั้นตอนที่สอง ต้องนำของออกจากคลัง โดยชำระภาษีอากร และค่าภาระติดพันให้ครบ หรือส่งของออกไปนอกราชอาณาจักร หรือนำไปเก็บไว้ในคลังสินค้าทัณฑ์บนอื่นในเขตปลอดอากร เขตประกอบการเสรี หรือจำหน่ายให้แก่ผู้นำของเข้าตามมาตรา ยี่สิบเก้า หรือผู้มีสิทธิได้รับยกเว้นอากรตามกฎหมายว่าด้วยพิกัดอัตราศุลกากร หรือกฎหมายอื่น เมื่อได้รับอนุญาตให้เลิกดำเนินการจากกรมศุลกากรแล้ว จึงจะเป็นการยกเลิกคลังสินค้าทัณฑ์บนอย่างสมบูรณ์ อธิบดีกรมศุลกากรมีอำนาจสั่งพักใช้ใบอนุญาตคลังสินค้าทัณฑ์บนได้ ในกรณีผู้ได้รับใบอนุญาตไม่ปฏิบัติ หรือปฏิบัติไม่ถูกต้องตามพระราชบัญญัติศุลกากร กฎกระทรวง ประกาศกรมศุลกากร หรือเงื่อนไขในใบอนุญาต เมื่อถูกพักใช้จะต้องหยุดดำเนินการภายในระยะเวลาที่กำหนด ทั้งนี้เมื่อผู้ได้รับใบอนุญาตปฏิบัติตามกฎหมาย ประกาศหรือเงื่อนไขแล้ว ก็จะยกเลิกคำสั่งพักใช้ให้ ผู้ประกอบการอาจถูกเพิกถอนใบอนุญาตคลังสินค้าทัณฑ์บนได้ในกรณี ผู้ได้รับใบอนุญาตไม่ดำเนินการภายในกำหนด เก้าสิบ วัน นับแต่วันได้รับใบอนุญาตหรือหยุดดำเนินการติดต่อกันเกินกว่า หนึ่งร้อยแปดสิบ วันโดยไม่แจ้งให้ทราบ ผู้ได้รับใบอนุญาตถูกพักใช้ใบอนุญาตตั้งแต่ สอง ครั้งขึ้นไป ผู้ได้รับใบอนุญาตฝ่าฝืนหรือไม่ปฏิบัติตามคำสั่งพักใช้ใบอนุญาต หรือผู้ได้รับใบอนุญาตไม่ชำระค่าธรรมเนียมรายปีภายในระยะเวลาที่กำหนด ดังนั้นผู้ได้รับใบอนุญาตจัดตั้งคลังสินค้าทัณฑ์บนจึงต้องปฏิบัติตามกฎหมาย ประกาศหรือเงื่อนไขที่เกี่ยวข้องอย่างเคร่งครัด เพื่อให้สามารถใช้สิทธิประโยชน์ตามกฎหมายศุลกากรด้านคลังสินค้าทัณฑ์บนได้อย่างถูกต้องครับ แล้วพบกันใหม่ใน อี พี ต่อไป